ตายโดนระเบิดกูเข้าไป ไปบีสินะ สวยมากไปเอกันดีกว่าทุกคน เออไปบีมึงก็ได้ เปลี่ยนใจแล้วไอ้ใจเกเร ไอ้ใจเกเรอยู่นู่นนี่ ปลอดภัยแล้วเราปลอดภัยแล้ว ตกใจเงานึกว่าไอ้เกเร กูหลอนมาแล้วเลยไม่อยากตายเพราะมัน ทะลุถุงยางมาเกิด ชัดเจนไหม สวย CT โดนหมดเออ ไอ้โอเค ไปบีมาเลย โอเค ไม่ไปแล้วกูบอกว่าไปเอพวกนี้ไม่เชื่อกู เฮ้ย หรือว่าวิ่งกลับมาเอดีวะ ไอ้น้องใจเย็น ว่ายเยอะเกิน เรียบร้อย เรียบร้อย มันเอาไปเลย ไม่ต้องมาขอกูไอ้ เก็บตีเก็บเบี้ยรอบเนี้ย แล้วมันก็มีเบี้ยซื้อเหมือน30 นาทีไม่เป็นไรหรอกเว้ย สวย ไอ้ยาการยิงของมึง ว้า เรียบร้อย เรียบร้อยเลยกู ไม่รับรู้เลยแล้วแหละกูฟังไม่ใช่รู้เรื่อง แปด สวย อืม อืม อืมสวย อ่า
I'm gay.
เรียบร้อย <laughs> รุดมึงโดนมันเล่นแล้ว เกเรอยู่ที่หนึ่งเลยโหดจังวะ แล้วแม่งเลือกสีได้มากแม่งเป็นสีม่วงด้วย อืม นักล่าหัวเลย เอ้ยมันเติมอีกแล้วพวกจีน เติมอีกแล้ว